สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนคลิปนี้นะคะ เดียจะมารีวิวสกุชชี่ทำเองล็อตใหม่นะคะ ก็เป็นล็อตที่22 แล้วนะคะ เย้ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ ที่มาอุดหนุนสกุชชี่ของเดียนะคะ แล้วก็ถ้าใครสนใจสกุชชี่นะคะ ทักมาทางไลน์ที่เดียขึ้นไว้ตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็เพื่อนๆคนไหนสนใจอยากจะดูรูปภาพสินค้านะคะ ก็ไปดูได้ทาง IG หรือแฟนเพจนี้เลยนะคะ นี่นะคะ แบบแรกจะเป็นมินิมาการองนะคะ ก็จะมีทั้งหมด 3 สีตามนี้เลยนะคะ นี่นะ ก็จะมีเป็นสีฟ้านะคะ สโลนะคะ อันนี้ก็เป็นสีม่วงนะคะ สโลเหมือนกันนะ สุดท้ายจะเป็นสีชมพูนะคะ ก็สโลทุกชิ้นเลยนะคะ ทุกชิ้นจะมีพวงกุญแจให้นะคะ แบบนี้เลยนะ นี่นะคะ มีทั้งหมด 3 สีนะคะ มินิมาการองนะคะ ต่อไปเป็นคุกกี้นะคะ เป็นคุกกี้แครกเกอร์นะ ก็หักได้ด้วยนะคะ รอบนี้ทำเป็นสีเขียวนะคะ มี ball chain แล้วก็มี tag ให้นะคะ slow ด้วยนะ นี่นะคะ slow นะคะ แล้วก็หักได้ด้วยนะคะ อาจจะไม่ได้ยินเสียงนะคะ เพราะว่าเดียปิดเสียงเอาไว้นะคะ ไปจะเป็นน่องไก่นะ นี่นะคะ สโลนะคะ มีกลิ่นหอมด้วยนะคะ ชิ้นประมาณนี้นะคะ น่ากินมากเลยนะคะ น่องไก่ นี่นะคะ น่องไก่ก็จะเป็นประมาณนี้นะ ก็ถ้าใครสนใจทักมาทางไลน์ได้เลยนะคะ ต่อไปเป็นนี่นะคะ เป็นขนมปังไส้กรอกนะคะ คือแบบเหมือนจริงมากเลยนะคะ น่ากินสุดๆเลยนะ แต่มีกลิ่นแบบว่าฉุนมากเลยนะคะ เป็นกลิ่นกาวนะคะ เพราะว่าเดียทำแยกชิ้นนะคะ ก็ทำขนมปังกับไส้กรอกแยกกันนะคะ แล้วก็พอแห้งแล้วเดียมาติดทีหลังคือแบบมันฉุนมากเลยนะคะ ก็ถ้าใครสนใจนะคะ ขอคนรับกลิ่นได้นะคะ สนใจทักมาได้เลยนะคะ ต่อไปเป็นขนมปังไข่ดาวนะคะ นี่นะคะ ชิ้นก็หนาอยู่นะ สโลนะคะ นี่นะคะ สโลนะคะ อันนี้ก็น่ากินอีกแล้วนะคะ ก็เหมือนเป็นอาหารเช้าเลยเนาะ เป็นขนมปังไข่ดาวนะคะ นี่นะคะเป็นขนมปังไข่ดาวนะคะสโลนะคะ ต่อไปจะเป็นแมวโมจินะคะ อันนี้เดียได้ไอเดียจากตุ๊กตาแมวจริงๆนะคะ นางชื่อโมจินะคะ ก็จะมีหลายสีมากเลยนะคะ อันนี้เป็นสกุชชี่ทำเองนะคะ ก็เนื้อแน่นนะคะ เนื้อไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่นะคะ นี่นะคะ แต่สโลนะคะ มีกลิ่นเป็นกลิ่นสตรอเบอรี่อ่อนๆนะคะ นี่นะคะ น่ารักมากเลยนะ นี่นะคะ ชิ้นก็ประมาณ1กำมือแบบนี้เลยนะคะ น่ารักนะคะ สนใจทักมาได้เลยนะคะ พร้อมส่งค่ะ อย่างต่อไปจะเป็นขาไก่สีกาแล็กซี่นะคะ ก็ชิ้นใหญ่มากๆเลยนะคะ สโลนะ นี่นะคะ สโลนะคะ ก็ถ้าบีบเยอะบีบแรงยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ก็อย่างต่อไปจะเป็นปังซิกแพคนะคะ จะเป็นสีกาแล็กซี่นะเหมือนกันนะคะ แต่อันนี้ออกมุกมุกหน่อยนะคะ ก็อันนี้สีสวยมากเลยนะ บอกเลยนะคะ อันนี้เป็นชิ้นที่แนะนำมากเลยนะคะ คือแบบสีสวยมากเลยนะคะ สโลด้วยนะคะ นี่นะ สโลนะคะ นี่นะคะ เป็นขนมปังซิกแพคสีกาแล็กซี่นะคะ ก็ต่อไปก็เป็น mini butter bread นะคะ แพ็กเกจก็ประมาณนี้เลยนะคะ เป็นถุงแก้วติดโลโก้ของเดียนนะคะ ก็ชิ้นแบบว่าน่ารักมากเลยนะคะ นี่นะคะ แกะออกมาแล้วนะ สโลนะคะ คือแบบชิ้นนี้น่ารักมากเลยนะคะ ด้วยความที่แบบว่ามันชิ้นเล็กนะคะ ก็ชิ้นประมาณนี้เลยนะ สโลนะคะ สนใจก็ทักมาได้เลยจ้า ก็นี่จะเป็นชิ้นสุดท้ายของล็อตนี้แล้วนะคะ จะเป็นพีชนะคะ ก็ชิ้นใหญ่มากเลยนะคะ จะเป็นพีชสีชมพูนะคะ เนื้อนุ่มสโลนะคะ อันนี้บอกเลยนะคะว่าเนื้อนุ่มสโลนะคะ มีกลิ่นหอมด้วยนะ นี่นะคะ สโลนะคะ ก็ถ้าใครสนใจทักมาทางไลน์เดียได้เลยนะคะ สนใจดูรูปสินค้าไปดูทาง IG หรือแฟนเพจได้เลยนะคะ เดียทิ้งไว้ที่ใต้คลิปนะคะ ก็นี่เลยนะคะ เป็นสกุชชี่ล็อตที่ 22 ทั้งหมดเลยนะคะ ถ้าใครสนใจชิ้นไหนทักมาได้เลยนะคะ ทักมาสอบถามราคากันก่อนได้นะคะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย